สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาตัดยอดโรสแมรี่ไปปักชำนะคะ เราจะปักชำช่วงเช้านะคะ เพื่อให้ยอดโรสแมรี่ไม่เหี่ยวนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ยอดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปักชำกันนะคะ ส่วนนี้เราก็ปักชำเมื่อวานแล้วนะคะ จะมีลาเวนเดอร์ไฮบริด แล้วก็เดนตาต้า จะเป็นโรสแมรี่ แล้วก็มิ้นท์นะคะ เราปักชำมาเยอะเลยนะคะ เพิ่งปักชำเมื่อวานนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปปักชำโรสแมรี่ในกระถางนี้นะคะ และนี่ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ เราเอามาใส่ในถาดหลุมเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะจะมีทั้งหมด 8 ถาดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะปักชำทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะรูดใบข้างล่างนี่ทิ้งก่อนนะคะ จะรูดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะเอามาปักชำแบบนี้เลยนะคะ จะใช้ระยะเวลาการออกรากประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะคะ นี่นะคะเอาใบออก นี่นะคะ ค่ะแล้วก็ปักชำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนลองเอาไปทำกันนะคะ เพื่อขยายพันธุ์ต้นโรสแมรี่ใหม่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาปักชำให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ